ไม่ค่อยมีอะไร
ไม่ก็ทำไมวันนี้คนเยอะขนาดนี้ น่ารัก สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเยาวราชกันนะคะ มากินร้านนี้ค่ะ ร้านเฮียตือจ้ะเฮียตือ
กระดาษเขาไปไหนแล้ววะ
เขาไม่ได้ให้เรา เขาให้ดูเมนู คนถือกระดาษเดินไปนู่น เขาจะจดเองหรือเปล่า รอยาวมากค่ะ รอกันอีกยาวไกล ยาวๆกันไป สำหรับคืนนี้ ยาวๆกันไป มาถึงเยาวราชนะคะ มากินร้านเฮียตือนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาจดออเดอร์จองคิวโต๊ะกันก่อนค่ะ นี่ค่ะ เขาจะให้เมนูมา เมนู สลับออเดอร์ แล้วก็รอคิว สวยๆ ใจมากค่ะ ภูมิใจมากค่ะ เรายืนรอประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ครึ่งชั่วโมงค่ะ เราได้กินแล้วค่ะ นี่ค่ะ ร้านเฮียตือ
ตะโกนเด้เฮียตือ
เฮียตืออร่อยมากค่ะ เฮียอย่าด่าหนูนะคะ อร่อยไหมคะแม่พี่อร่อยอร่อยมาก
แม่บอกใจเย็น
หูฉลาม
เฮ้ยแม่หูหลามก่อน
ว้าว ว้า
มีไว้กินสองบ้านเราคน
ว ภูมิใจไหมคะสำเร็จแล้ว
แล้วครั้งหน้าไม่ต้องร้องมากันแล้วนะ
เฮ้ยธรรมดาวันธรรมดา
ภูมิใจไหมคะคุณ
พอมันจะมาไม่ได้
ภูมิใจไหมคะภูมิใจสุดๆเลย
อันนี้ไม่ต้องใส่อะไรเหรอ
เอาเลยเอาเลยเลยลุย
แม่ แม่เร็วเดี๋ยวไม่ทันพวก
ลุยโอ้โหดูตะเกียบค่ะโอ้โหดูตะเกียบค่ะ โอ้เพาะมาเพาะมาเพาะมาแล้ว
เอามีดใส่ก่อนเอามีดใส่ก่อนเร็ว
เอ้ยเอ้ยเดือดเดือดโอ้ยโอ้ย
โอ้ถ่ายรูปก่อน
เพาะมาแล้วกูชอบมากเลยเมื่อกี้ตอนแบบว่าตะเกียบลุมอ่ะ
เอายัง
ค่ะขอบคุณเฮียตือค่ะ พาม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 โอ้
แม่น้ำจิ้มไหม
my god
โอ้ดูหู นี่ดูปูเร็ว
มา ดูหน้าแต่ละตัว
เอายังเอายัง กูไม่กล้าตักเกรงใจพวกมึงเลย
อร่อยอ่ะ
เปิดเตียงนักเรียน